ลมแรกของฤดูหนาว ลมเย็นแรกของฤดูหนาวพัดเอื่อยๆผ่านยอดตาล เสียงใบไม้เสียดสีกันดังแผ่วๆ เหมือนเสียงคนแก่กำลังเล่าเรื่องในยามเย็น ท้องทุ่งที่เคยเขียวขจีตอนหน้าฝน ตอนนี้เหลือแต่ตอซังข้าวแห้งๆ ที่สะท้อนแดดอ่อนของยามเช้า หมอกบางคลอเคลียยอดหญ้า ไก่ขันรับอรุณ เสียงวัวร้องอยู่หลังคอก บ้านไม้ยกสูงกลางทุ่งเริ่มมีควันไฟลอยขึ้นจากหลังครัว กลิ่นฟืนไหม้ผสมกลิ่นปลาร้าโชยมาเบาๆ บ่งบอกว่าวันนี้แม่เฒ่ากำลังจะต้มแกง ต้นมะรุมหลังรั้วบ้านที่ปลูกไว้ตั้งแต่สมัยแม่ยังสาว ยืนเด่นอยู่ริมคันนา ใบเขียวสด ฝักเรียวยาวห้อยระย้าอยู่เต็มต้น แม่เฒ่าหยิบตะกร้าหวาย เดินเท้าเปล่าผ่านดินชื้นในยามเช้า หยุดยืนมองต้นมะรุมด้วยสายตาเอ็นดู ได้ฤกษ์แกงมะรุมแล้วละ ลมหนาวมาแบบนี้ เดี๋ยวใครๆก็ไอจามเป็นไข้หัวลมกันหมด เสียงพูดแผ่วเบาเหมือนคุยกับต้นไม้ ก่อนที่มือเหี่ยวย่นจะค่อยๆเด็ดฝักอ่อนใส่ตะกร้า ครัวไม้หลังบ้านยังคงเหมือนเดิม เตาอิฐสามขากับฟืนแห้งๆที่เก็บไว้ใต้ถุน เสียงจุดไม้ขีดดัง แชะ แล้วไฟค่อยๆลามตามก้านไม้ กลิ่นควันคละคลุ้ง อบอุ่นกว่าผ้าห่มผืนใดในโลก แม่เฒ่าเริ่มโขลกเครื่องแกงในครกหิน พริกแห้ง กระเทียม หอมแดง ตะไคร้ และกะปิอย่างดีจากตลาดนัดวันพุธ เสียงครก ตึก ตัก ตึก ตัก ต้องในเช้าสงบ เสียงที่คนรุ่นใหม่แทบไม่ได้ยินอีกแล้ว กลิ่นหอมแห่งบ้านนา พอเครื่องแกงละเอียดดี แม่เฒ่าก็เอามาผัดกับน้ำมันหมูในกระทะดิน เสียงดัง ฉ่า พร้อมกลิ่นหอมฉุนที่ปลุกทั้งบ้าน น้ำแกงเดือดปุดๆ มะรุมที่หั่นเป็นท่อนๆ ค่อยๆ ถูกใส่ลงไป ตามด้วยปลาย่าง กลิ่นคละคลุ้งไปทั่วทั้งบ้าน ลอยไปถึงเรือนข้างๆ เด็กๆวิ่งเข้ามาดูด้วยความอยากรู้ ยาย แกงอะไรหอมจัง แกงมะรุมจ้า หลานเอ๋ย แก้ไข้หัวลมดีนักแล ภูมิปัญญาคนเฒ่า มะรุมในความรู้ของคนบ้านนอก ไม่ใช่แค่พืชผักหลังรั้ว แต่เป็นยารักษาโรคสารพัด ใบทำน้ำดื่มลดความดัน ฝักต้มกินแก้ไข้หัวลม เมล็ดคั่วใช้ขับลมในท้อง คนเฒ่ามักพูดว่า มะรุมอยู่บ้านไม่ต้องกลัวหมอ เป็นสำนวนที่สะท้อนทั้งความเชื่อและประสบการณ์ที่สั่งสมกันมาหลายชั่วอายุคน ความทรงจำรสแกง เที่ยงวันลมพัดผ่านลานดิน เด็กๆนั่งล้อมวงกับยายใต้ถุนบ้าน ข้าวสวยร้อนๆกับแกงมะรุมในถ้วยเคลือบสีฟ้าขาว รสเผ็ดร้อนกลมกล่อมจากเครื่องแกง ผสมกับความขมอ่อนๆของมะรุมฝักอ่อน เป็นรสที่เรียบง่ายแต่ลึกซึ้ง รสที่ผูกพันกับความทรงจำในวัยเยาว์ คนเมืองอาจไม่เข้าใจว่าทำไมคนบ้านนอกถึงบอกว่าของกินบ้านๆมันอร่อยที่สุดในโลก ไข้หัวลมช่วงเปลี่ยนฤดู คือเวลาที่ร่างกายปรับตัวไม่ทัน ลมหนาวมากะทันหันทำให้คนเป็นไข้หัวลม มีอาการหนาวหนาวร้อนร้อนๆปวดหัว ครั่นเนื้อครั่นตัว แม่เฒ่าจะบอกเสมอว่าอย่าเพิ่งกินยาโรงหมอ กินแกงมะรุมก่อน เพราะในมะรุมมีสรรพคุณช่วยขับพิษไข้ ช่วยให้เหงื่อออกไล่ความร้อนในตัว คนที่ได้กินจะหายใจโล่ง เหงื่อซึมออกมา แล้วร่างกายค่อยกลับมาสดชื่น เสียงย่ำค่ำพอถึงเย็น พระอาทิตย์ลับยอดตาล เสียงเรไรเริ่มร้องระงมทั่วท้องทุ่ง ควันไฟจากครัวลอยขึ้นอีกครั้ง ยายตักแกงมะรุมอุ่นให้ตา กินไว้เด้อ ลมแรงแบบนี้เดี๋ยวจะเป็นไข้ ตายิ้มรับ ถ้วยแกงร้อนๆอยู่ในมือ เสียงลมพัดลอดฝาไม้ดังอู้อู้ ความสุขเรียบง่ายของคนชนบทอยู่ตรงนี้ ไม่ต้องมีเครื่องทำความร้อน ไม่ต้องมีหมอแพงๆ มีเพียงหม้อแกงมะรุมหนึ่งใบ ก็อยู่ได้ทั้งฤดู ชีวิตกับธรรมชาติ ในชนบทไทย ทุกสิ่งผูกพันกัน คนกับต้นไม้ วัวควายกับนา ฟ้าดินและอาหาร ไม่มีอะไรทิ้งเปล่า ใบมะรุมให้กิน ฝักมะรุมให้แกง เมล็ดมะรุมให้ยา แม้แต่เปลือกต้นยังใช้เป็นฟืนได้ นี่คือภูมิปัญญาแห่งการอยู่ร่วมกับธรรมชาติ คนสมัยก่อนจึงแข็งแรง มีอายุยืน เพราะกินของที่ปลูกเอง รักษาตัวด้วยของจากพื้นดิน คืนเดือนหงาย ลมเย็นพัดลอดหน้าต่างเข้ามา ยายกับตานั่งอยู่บนชานไม้ เสียงกบร้องอยู่กลางทุ่ง เด็กๆนอนเรียงแถวใต้ผ้าห่มผืนใหญ่ ข้างหม้อแกงมะรุมที่ยังอุ่นอยู่ มีไอร้อนลอยจางๆ กลิ่นเครื่องแกงกับกลิ่นควันไฟผสมกัน เป็นกลิ่นของบ้านที่แท้จริง ยายพูดเบาๆว่า สมัยก่อน พอลมหนาวมาคนก็แกงมะรุมกินกันทั้งบ้าน เพราะมันไม่ใช่แค่ของอร่อย แต่มันคือยา คือความห่วงใยที่แม่ส่งให้ลูก ผ่านหม้อแกงหนึ่งใบ แกงมะรุมอาจเป็นเพียงอาหารบ้านๆของชาวชนบทไทย แต่ในทุกคำที่กินมีทั้งภูมิปัญญา ความรัก และความอบอุ่นของครอบครัว ในวันที่ลมหนาวพัดมาอีกครั้ง บางทีเราไม่ต้องการอะไรมากกว่าถ้วยแกงมะรุมร้อนๆ และเสียงหัวเราะของคนที่เรารัก วิธีการแกงมะรุมปลาย่าง ในการแกงมะรุมปลาย่างมีหลายสูตรให้เลือกทำ ทั้งแกงส้มแบบภาคกลางและแกงแบบทางภาคอีสาน โดยวัตถุดิบและรสชาติจะแตกต่างกันออกไปเล็กน้อย สูตรแกงส้มมะรุมปลาย่างแบบง่ายๆ มีดังนี้ ส่วนผสม พริกแกงส้ม พริกแห้ง แช่น้ำให้นิ่ม สิบ เม็ด หอมแดง สี่ หัว กระเทียม สอง กลีบ กะปิ หนึ่ง ช้อนโต๊ะ เนื้อปลาย่าง สำหรับโขลกในพริกแกง สอง ช้อนโต๊ะ ส่วนผสมแกงมะรุม เลือกฝักอ่อนไม่แก่เกินไป หนึ่ง กำ ปลาย่าง สอง ตัว สำหรับใส่ในหม้อแกง น้ำเปล่า ห หนึ่งจุดห้าถึงสอง ลิตร น้ำมะขามเปียก ห้าถึงหก ช้อนโต๊ะ น้ำปลา หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะ น้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลทรายเล็กน้อย ตามชอบ วิธีทำ เตรียมพริกแกง นำพริกแห้งที่แช่น้ำนิ่มแล้วไปโขลกรวมกับหอมแดง กระเทียม กะปิ และเนื้อปลาย่างที่แกะไว้แล้ว โขลกให้ละเอียดเข้ากันดี พักไว้ เตรียมมะรุม ปอกเปลือกมะรุมส่วนที่แข็งออกแล้วหั่นเป็นท่อนพอคำ ต้มน้ำแกง ต้มน้ำเปล่าให้เดือด ใส่พริกแกงที่โขลกไว้ลงไป คนให้พริกแกงละลายเข้ากับน้ำ ใส่มะรุม เมื่อน้ำแกงเดือดอีกครั้งใส่มะรุมที่เตรียมไว้ลงไป ต้มจนมะรุมสุกนิ่ม ระวังอย่าต้มนานเกินไปจนเละ ใส่เนื้อปลา ใส่เนื้อปลาย่างที่เหลือลงไปในหม้อ ปรุงรส ปรุงรสด้วยน้ำมะขามเปียก น้ำปลา และน้ำตาลปี๊บเล็กน้อย ชิมรสให้ได้ตามชอบ เปรี้ยวนำ เค็มตาม หวานตัดเล็กน้อย พร้อมเสิร์ฟ เมื่อรสชาติถูกใจแล้วตักใส่ชามและเสิร์ฟร้อนๆ ทานคู่กับข้าวสวย